พระเกจิที่มรณภาพไม่เน่าเปื่อยเป็นเพราะศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับ
คำถามถามว่าอะไร ตั้งใจฟังนะกูจะอธิบายให้ฟังคำถามเขาถามว่า ร่างกายของพระเกจิที่ไม่เน่าเปื่อยเพราะศักดิ์สิทธิ์จริงไหมครับมึงฟังคำถาม แหกหูแหกตา แหกหอยแหกหำฟัง แหกทวารทั้งหมดในร่างกายมึงฟังเพราะกูรู้สึกว่ามึงจะเริ่มไม่ได้ใช้หูฟังแล้วกูว่ามึงน่าจะเริ่มใช้หอยกับใช้หำฟังมากกว่า ทุกวันนี้มึงเสพข่าวเสพเสียงเสพธรรมผ่านหอยผ่านหำกูว่าไม่ได้ผ่านหู ฟังคำถามใหม่ ฟังให้มันดีๆ ฟัง
พระเกจิที่มรณภาพไม่เน่าเปื่อยเป็นเพราะศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับศักดิ์สิทธิ์ฮะ
เนี่ยมึงฟัง มันบอกว่าที่ไม่เน่าเปื่อยเป็นเพราะศักดิ์สิทธิ์จริงไหมครับ มึงฟังนะ ที่มึงฟังคำถาม อย่าหูควายหูวัวกันให้มากสติ คำถามก็ถามว่าร่างกายที่ไม่เน่าเปื่อยเพราะศักดิ์สิทธิ์จริงไหมครับ กูก็ต้องตอบประเด็นอะไรประเด็นศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมวิเคราะห์คำถามนะเรียนหนังสือกันมาหรือเปล่าตั้งใจฟังนะ เขาถามว่าอะไร เขาถามว่าร่างกายของเกจิที่ไม่เน่าเปื่อยเป็นเพราะศักดิ์สิทธิ์จริงไหมครับถูกไหมถูก นี่นะ แล้วกูตอบว่าอะไร
อะไรล่ะ หมาก็มีนะที่ไม่เน่าเปื่อยอันนี้กูไม่ได้ดูถูกครูบาอาจารย์นะ เออ
เห็นไหมกูบอกว่าอะไรศักดิ์สิทธิ์หาอะไรล่ะหมาที่ไม่เน่าเปื่อยก็มีนะ กูว่าครูบาอาจารย์หรือกูพูดเรื่องศักดิ์สิทธิ์ กูพูดว่าอะไรกูตอบคำถามว่าอะไรศักดิ์สิทธิ์หาอะไรล่ะนี่กูแกะทีละตัวเลยนะ ศักดิ์สิทธิ์หาอะไรล่ะ กูพูดว่าอะไรศักดิ์สิทธิ์หาอะไรล่ะ จบนะ แล้วกูก็ตอบว่าอะไรหมาแมวที่ตายแล้วไม่เน่าเปื่อยก็มี เพราะอะไรถ้ามึงบอกว่า ร่างกายไม่เน่าเปื่อยศักดิ์สิทธิ์หมาแมวก็ต้องศักดิ์สิทธิ์เพราะอะไรเพราะมันก็ไม่เน่าเปื่อยจริงไหม เอาตรรกะเรื่องคำพูดก่อนนะ ตีความกันทีละคำคำต่อคำมึงมาฟัง มึงฟังนะ
ครูบาอาจารย์ที่ดีก็มีเยอะแยะไม่กี่
ครูบาอาจารย์ที่ดีก็มีเยอะแยะฟังนะ กูพูดว่าครูบาอาจารย์ที่ดีก็มีเยอะแยะ
แต่นี่กูพูดถึงความเห็นผิดที่คิด ร่างกายไม่เน่าเปื่อยเนี่ย
เห็นไหมกูพูดว่ากูพูดถึงความเห็นผิดที่คิดว่าร่างกายไม่เน่าเปื่อยเท่ากับศักดิ์สิทธิ์ มึงแหกตาฟังกันบ้างหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้แหกตาอ๋อลืมไปใช้หอยกระหำในการฟัง กูพูดว่าความเห็นผิด ฟังไหม ความเห็นผิด
คือศักดิ์สิทธิ์ มึงไปดูสิต่างประเทศนะมีเยอะแยะสัตว์เดรัจฉานนะหมาแมวก็มีที่ตายแล้วมันไม่เน่าอ่ะ
เห็นไหมกูยกตัวอย่างว่าหมาแมวที่ตายแล้วมันไม่เน่ามีเยอะแยะแล้วมันมีจริงไหมมีจริง
ไปหาดูสิ เออ มันจะเกี่ยวหาอะไรกับศักดิ์สิทธิ์
เห็นไหมมันจะเกี่ยวหาอะไรกับศักดิ์สิทธิ์ กูพูดผิดไหมกูตอบย้ำเสมอว่าคำว่าศักดิ์สิทธิ์ กูไม่ได้ดูถูกคำสอนกูไม่ได้ดูถูกพ่อแม่ครูบาอาจารย์กูพูดประเด็นเดียวกูตอบคำถามประเด็นเดียวประเด็นของความศักดิ์สิทธิ์
มึงมันปรุงแต่งกันไปเองอ่ะ มีประเทศเดียวนี่แหละกูจะบอกให้กราบร่างศพร่างกายที่ไม่เน่าไม่เปื่อย ไปสนใจอยู่กับของทิ้งแล้วของครูบา
เห็นไหม กูตอบว่าอะไรมึงไปปรุงแต่งกันเองไปสนใจอยู่อ้าวสวัสดีจ้าไปสนใจอยู่กับของทิ้งของที่เน่าเปื่อยของครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์ท่านทิ้งร่างกายแต่แล้วพวกมึงไปเอามากราบมาไหว้กัน
ครูบาอาจารย์ท่านทิ้งร่างกายท่านแล้วพวกมึงไปเอามากราบไหว้กันมึงว่าจริงไหมร่างกายนี้เป็นของทิ้ง มึงว่าจริงหรือเปล่า
เป็นของทิ้งกันอ่ะ ใช่หรือเปล่า เออ
เนี่ยกูฟังกี่รอบกี่รอบกูยังไม่เห็นเลยว่ากูพูดอะไรผิดสักคำหนึ่ง กูยังไม่เห็นเลยนะใครเห็นน่ะก็เห็นไปนะกูไม่เห็น ใครอยากจะเห็นว่าผิดก็ผิดแต่กูไม่เห็นว่าผิดกูก็ไม่เห็นว่าผิด สักประโยคหนึ่งที่ผิดกูยังหาไม่เจอด้วยซ้ำว่าผิดยังไงอ่ะฟังใหม่ก็ได้นะ ชั่วโมงสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
พระเกจิที่มรณภาพ
นี่สิบเก้า ฟังใหม่นะ กูฟังอีกรอบหนึ่งให้ฟังอีกรอบหนึ่ง
เน่าเปื่อยเป็นเพราะศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับศักดิ์สิทธิ์หาอะไรล่ะ
เห็นไหม ร่างกายที่ไม่เน่าเปื่อยศักดิ์สิทธิ์จริงไหมศักดิ์สิทธิ์หาอะไรกูพูดอยู่เนี่ยกูฟังตรงไหนกูฟังอีกกี่ทีอีกกี่ทีกูก็ยังไม่เห็นว่ากูพูดผิดตรงไหนแล้วกูก็ไม่ได้เอาครูบาอาจารย์ไปเปรียบเทียบกูพูดเปรียบเทียบถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์กูไม่ได้ด่าในกรณีของความเคารพหรือไม่เคารพต่อครูบาอาจารย์กูด่าต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วเรื่องศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์กูด่าเรื่องนี้มาตลอดทั้งปีกูด่ามาตลอดสองปีเต็มไม่เห็นมึงออกมาด่ากูทีนี้ออกมาด่า กูก็ตอบย้ำว่าศักดิ์สิทธิ์มันเป็นความเห็นผิดกูก็พูดทุกอย่างชัดเจนหมด ก็เอาไปตีความกันใส่ร้ายป้ายสีกูสุดยอดจริงๆพวกมึงนี่นะ ความชั่วความเลวความหยาบโลนเนี่ยโอ้ยอันดับหนึ่ง number one มาก